อ่ะมาดูหน่วยนี้นะครับ มาตังภาพยนตร์นะครับ มาตังน้องพลอย บุรีรัมย์นะครับ คุณผู้ชมครับ จอใหญ่ทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับ สวยงามทีเดียวนะครับกำลัง ติดตั้ง ในส่วนของไฟอยู่นะครับ มาตังภาพยนตร์นะครับ มาตังน้องพลอยภาพยนตร์บุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านนี้ครับแท่นเครื่องเสียงก็เรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะรอแค่ ไฟมานะครับ คุณผู้ชมครับแม่วันนี้มีเอฟสันมานะครับ วันนี้มีเอฟสันตัวใหญ่มาด้วย เดี๋ยวมาดูเครื่องเสียงนะครับ ของมาตังภาพยนตร์นะครับ โอ้โห ดูซาวคราฟนะครับ แท่นใหญ่เลยครับ คุณผู้ชมครับ มาตังภาพยนตร์วันนี้ลงจอกี่เมตรครับวันนี้ น่า20 เมตรนะครับ วันนี้เห็นมีเอฟสันมาเลยครับพี่นี่เอฟสันตัวนี้กี่ลูเมนครับเนี่ย ประมาณ10,000ลูเมนไหม นี่เอฟสันที่ตั้งอยู่เนี่ย อ่ะมาตังนะครับ คุณผู้ชมครับ มาตังภาพยนตร์ครับ จอประมาณ20 เมตรนะครับ พี่เขาบอกนะครับ คุณผู้ชมกำลังติดตั้งอยู่ครับ มาตังภาพยนตร์ครับ คุณผู้ชมครับ แม่สุดยอดจริง ๆ ครับนี่ครับ เดี๋ยวไปดูหน่วยอื่นๆกันนะครับ คุณผู้ชมครับ